เมื่อดูคลิปนี้แล้วถ้าได้รับความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวน้ำมนต์คนโคราชอีกแล้วนะคะ วันนี้มีลายเสื้อน่ารักมาชวนถักอีกแล้วค่ะ เป็นลายที่เอามาประยุกต์เอาเนาะต้นกำเนิดจริงๆก็คือลายเหรียญนะคะ ที่เขาถักกัน เป็นเหรียญกลมๆแบบนี้ อันนี้สาวน้ำมนต์เอามาเล่นสีก็จะเรียกเป็นเอกลักษณ์ว่าลายแคนดี้นะคะ ตัวนี้เอามาเป็นทำแฉกเป็นดอกไม้ก็จะเรียกว่าดอกคุณนายตื่นสายค่ะ แต่ทั้งสองตัวนี้ก็คือต้นกำเนิดมาจากลายเหรียญนะคะ ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ต้นแบบนะคะ ที่ได้ทำแพทเทิร์นไว้ให้รุ่นหลังๆได้ดูนะคะ อันนี้ต้องขออภัยที่นำมาปรับใช้ชื่อเพื่อง่ายต่อการค้นหาคลิปนะคะสำหรับในวันนี้เราก็จะเอาสองลายนี้มาผสมกันนะคะ แต่เราจะทำคอวีแบบนี้นะคะ ส่วนชื่อเสื้อที่เราจะใส่ในหัวคลิปนะคะ เพื่อง่ายต่อการค้นหา เราจะเอามาจากดอกคุณนายตื่นสายกับลายแคนดี้ เราจะเรียกชื่อผืนนี้ว่าคุณนายแคนดี้นะคะ มาดูกันว่าคุณนายแคนดี้จะออกมาเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะ เราจะใช้ไหมสีขาว เส้นยี่สิบเป็นไหมสีเมน ถักทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็สีเกสรของเรา เราจะเล่นสีเส้นสิบแปดนะคะ เศษไหมที่เราถักเสื้อเหลือๆนี่แหละ เราก็จะได้ดอกไม้เจ็ดดอก มีตัวมาร์ค เข็มเราจะใช้ หนึ่งจุดห้า กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยค่ะ เราจะถักส่วนที่เป็นเกสรก่อนนะคะ ของไหมเป็นวงกลม โซ่หก ได้โซ่หก แล้วก็ปักลงในโซ่แรก ดึงผ่าน ต่อไปเราจะถักโซ่สามโดยพับหางไหมตรงนี้ไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนี่คือหลักแรกของเรานะ ทีนี้เราก็ถัก F หรือพอหนึ่งคอสิบเอ็ดครั้งลงในห่วง ถักไปให้ครบทั้งสิบเอ็ดหลักค่ะ เราถักครบทั้งสิบเอ็ดหลัก รวมกับโซ่เป็นสิบสองนะคะ หลักสุดท้ายให้ไปซีดึงผ่านกับโซ่ที่สาม ล็อกหนึ่งครั้ง ดึงไหมขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ตัดเลย แล้วก็เก็บหางไหม ไว้ในซอกโซ่ของเรานี่แหละค่ะ หรือใครจะใช้เข็มสอยก็ได้นะคะ อันนี้เราแล้วแต่สะดวก พับกลับไปกลับมานะคะ เราก็จะได้วงเล็กๆแบบนี้นะคะเป็นเกสรด้านในเสื้อตัวนี้สาวน้ำมนต์จะถักอก สามสิบหกถึงสี่สิบ ใส่ได้นะ จะใช้ทั้งหมดสีละหกสิบห้าชิ้นค่ะให้เราถักไปสาวน้ำมนต์จะถักทั้งหมดเจ็ดสีนะคะสีละหกสิบห้า เราจะมาเริ่มถักช่วงที่เป็นตัวเสื้อนะคะช่วงที่เป็นลายโป่งลายตารางเนี่ย ก่อนอื่นต้องให้กำหนดเอาเองนะคะว่าคุณต้องการลายตรงนี้ยาวขนาดไหนถ้าจะตามคนถักก็ให้ถึงช่วงนี้ถึงช่วงยอดอกกำลังสวยค่ะแล้วก็ต่อลงไปเป็นลายดอกนะคะ หนึ่งตารางตรงเนี้ยหนึ่งช่วงตรงเนี้ยเราจะใช้หกโซ่ คนถักจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดโซ่คือจะได้ ประมาณสิบแปดตารางนะคะช่วงนี้ช่วงช่องไฟตรงนี้นะ กำลังพอดีเนาะเราก็มาเริ่มถักโซ่กันค่ะ คล้องไหมเป็นวงกลม ถักไปตามที่คุณต้องการนะคะส่วนคนถักจะถักไปทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยแปดโซ่ค่ะ ถักไปนะคะจนได้เท่าจำนวนที่คุณต้องการจากหัวไหล่ เราก็ได้ถักจำนวนหนึ่งร้อยแปดโซ่ตามต้องการแล้วนะคะ ตัวนี้เราต้องการให้ยาวกว่าตัวนี้เล็กน้อยค่ะเพราะตัวนี้รู้สึกจะสั้นไปนะสำหรับเรา เราก็ทำพอสองคอนะคะ พอสองคอค้างไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จับ สีที่คุณต้องการนะคะสีเกสรตรงนี้คุณต้องการสีเดียวก็ได้นะคะก็สวยไปอีกแบบแต่เราต้องการคะสีนะแล้วจำนวนนี่ก็ตามใจชอบเลยนะแต่คนถักจะใช้เจ็ด เจ็ดช่วงลายแบบนี้นะพอสองคอเสร็จแล้วก็ปักไปจุดไหนก่อนก็ได้ ดึงขึ้นมาค่ะ ปลดสองปลดสองค้างไว้ค่ะ พอสองคอ อีกหนึ่งครั้ง ปลดสองปลดสอง รวบ แบบนี้นะคะ โซ่สี่ แล้วก็ให้ ปักลงไปตรงจุดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ดึงผ่าน กลีบแรกเราจะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะวนมาปิด ตรงโซ่อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ แล้วก็โซ่สี่ ขึ้นกลีบต่อไปพอสองคอปักลงหลักถัดไปค่ะ ค้างไว้ครั้งที่หนึ่ง พอสองคอหลักถัดไป ครั้งที่สอง รวบ โซ่สี่ แล้วก็ปักลงไปกับหลักสุดท้ายของอันนี้นะคะหลักเดียวกันเลย ดึงผ่าน หลักต่อไป โซ่สี่พอสองคอ ลงหลักถัดไป ปลดค้างไว้พอสองคอลงหลักถัดไป รวบเราทำพอสองคอนะคะสองครั้งแล้วก็รวบพร้อมกัน ปิดด้วยโซ่สี่ แล้วก็แทงลงไปกับหลักเมื่อกี้เนี่ย กีบต่อไปหนึ่งสองสามสี่ พอสองคอปักลงไปในหลักถัดไปปลดปลดค้างไว้ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เหลือสามห่วงรวบหมดนี่นะเราจะทำกีบที่หนึ่งกับกีบที่สี่ครึ่งเดียวแบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะวนมาปิดอีกครึ่งหนึ่งตอนขากลับต่อไปเราจะถักโซ่เจ็ด พอโซ่เจ็ดพอสองคอค่ะพันเข็มสองครั้งนั่นเองเอานิ้วก้อยเกี่ยวไหมไว้จะได้ไม่ไม่เลื่อนแล้วก็หยิบเกสรสีต่อมานะคะ ปักลงไป ดึงไหมขึ้นมา ปลดสองปลดสองค้างไว้ค่ะ พอสองคอลงหลักถัดไป ปลดสองปลดสอง รวบ ปิดกีบนี้ด้วยโซ่สี่ แทงลงหลักเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ยดึงผ่าน กีบถัดไปโซ่สี่ พอสองคอลงหลักถัดไป ครั้งที่หนึ่งค้างไว้ค่ะพอสองคอครั้งที่สองลงหลักถัดไปนะ ได้สามห่วงรวบ ปิดกีบนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ปักลงหลักเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ย กีบต่อไปโซ่สี่ พอสองคอครั้งที่หนึ่ง ค้างไว้ พอสองคอครั้งที่สอง รวบ ปิดกีบนี้ด้วยโซ่สี่ ปักลงหลักเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ยดึงผ่านค่อยๆดูนะคะ กีบที่สี่ โซ่สี่ พอสองคอ ค้างไว้ ครั้งที่สอง เหลือสามห่วงรวบนี่นะเราจะถักทีละครึ่ง เราไปดอกที่สามค่ะขั้นไดโซ่เจ็ด พอสองคอเอานิ้วก้อยเกี่ยวไหมไว้ แล้วก็หยิบเกสรสีถัดไปขึ้นมาค่ะ แทงลงไป ดึงไหมขึ้นมาปลดสองปลดสองค้างไว้ หลักที่สองปลดสองปลดสอง รวบปิดกีบนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็แทงลงหลักเมื่อกี้เนี่ย ดึงผ่าน กีบที่สอง โซ่สี่ หนึ่ง สอง ค้างไว้ ครั้งที่สอง ปลด ปลด รวบ จบด้วยโซ่สี่ ปักลงหลักเมื่อกี้เนี่ย กีบต่อไป จบกีบด้วยโซ่สี่ กีบที่สี่ โซ่สี่พอสองคอสองครั้งแล้วก็รวบพร้อมกัน ค้างไว้ ครั้งที่สอง เราได้สามดอกแล้วนะ ต่อไป ดอกที่สี่ขั้นด้วยโซ่เจ็ดก่อน พอสองคอแล้วเอานิ้วก้อย ดึงไหมไว้ ปลด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง รวบ โซ่สี่ ดึงผ่าน กีบที่สี่ โซ่สี่พอสองคอสองครั้งรวบ ถักไปจนครบจำนวนดอกที่คุณต้องการค่ะ เราได้ถักครบทั้งเจ็ดดอกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะถักวนกลับมาปิดทุกๆดอก ดอกละสองกีบค่ะ กีบที่สี่กีบสุดท้ายนะ เราจะจบกีบนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ปักลงหลักสุดท้ายที่เราถักนี่ค่ะ ดึงผ่าน ต่อไปโซ่สี่ ก็ถักกีบแบบนี้เลยค่ะ พอสองคอลงหลักถัดไป ค้างไว้ รวบ จบกีบนี้ด้วยโซ่สี่แล้วก็ปักลงซ้ำกับเมื่อกี้เนี่ย กีบสุดท้ายกีบที่หก ลงหลักถัดไป แล้วก็รวบ จบกลีบนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ให้ ปักลงซ้ำกับเมื่อกี้เนี่ย ทีนี้กลีบแรกนี่นะคะกลีบตรงนี้นะเราจะปิด หนึ่ง สอง สาม สี่เราจะปิดกลีบแรก ระวังงานบิดนะคะให้จับด้านถูกแบบนี้ให้ปักลงตรงจุดรวบตรงนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยแทงแบบนี้นะ แทงแล้วไปดึงไหม ลอดผ่านแบบนี้ล็อกไว้ค่ะ แล้วก็ดูงานด้านถูกนะ ถักโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท่ากันกับฝั่งนี้นะให้แทงแบบนี้ค่ะแทงจุดรวบของดอกนี้เกี่ยวไว้ค่ะให้ได้สามเส้นนะแทง ดึงผ่าน นี่นะ แล้วมาปิดกลีบนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ปักลงกับกลีบนี้ค่ะ ค่อยๆดูนะแล้วก็ดึงผ่าน หนึ่งดอกเต็มเราจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะได้ทั้งหมดหกกลีบตรงนี้จะขั้นด้วยโซ่เจ็ดแล้วก็อย่าลืมล็อกหัวท้าย ค่อยๆดูค่ะปิดดอกนี้อีกสองกลีบหนึ่ง สอง สาม สี่ พอสองคอ ค้างไว้ ปลดสองปลดสองค้างรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กับหลักเมื่อกี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่กลีบสุดท้ายแล้วนะ รวบ โซ่สี่ปักลง ที่เดิม อย่าลืมนะขึ้นโซ่สี่ จับงานด้านถูกโซ่อย่าบิดนะ ปิดกลีบนี้ด้วยโซ่สี่แทงเข้าไปแบบนี้ค่ะ ตวัดไหมขึ้นมาดึงผ่าน จบดอกที่สอง โซ่เจ็ด ตรงนี้นะ ด้านตรงแทงเข้าไปให้ได้สามเส้นแบบนี้ ดึงผ่าน โซ่สี่ ปักลงโคนกลีบตรงนี้ โซ่สี่แล้วก็ปิดอีกสองกลีบ จบด้วยโซ่สี่ เกาะไว้แบบนี้นะ เราได้สามดอกเต็มแล้วนะ ให้เราถักทุกๆดอก จนมาถึงดอกที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงดอกที่หนึ่งค่ะ เราได้ถักดอกให้ครบทั้งเจ็ดดอกจนมาถึงดอกแรกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักลายโป่งมาถึงหัวไหล่ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม ปักลงในโซ่ที่สาม F ลงไปค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงที่เดิม หรือเราเรียกว่า V นั่นเอง V เสร็จโซ่สอง แล้วก็นับ หนึ่ง สอง ปัก X ลงในโซ่ที่สาม ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วก็สลับมาทำ V ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำ V สลับกับ X นะคะ จนถึงหัวไหล่เลย โซ่ใครไม่ลงตัวไม่เป็นไรนะคะ เราตัดทิ้งไปเลย พอ V เสร็จก็โซ่สอง แล้วก็ปัก X หนึ่ง สอง สาม ลงในโซ่ที่สาม ทีนี้ก็สลับมาทำ V โซ่สองก่อน แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม F ลงไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง แล้วก็สลับมาทำ V นี่นะคะ เราจะถัก V สลับกับ X ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ ตรงนี้ ตรง V ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ให้ถักยาวไปจนสุดแถวค่ะ เราได้ถัก V สลับกับ X ขึ้นมาจนถึงหัวไหล่ โซ่ที่เหลือไม่เป็นไรนะคะ เราปลดทิ้งได้ตรงนี้ขอให้จบที่ V เราจะได้ V ทั้งหมด สิบแปด ตัว หรือตามต้องการนะคะ ขอให้จบที่ V จะได้จำง่ายค่ะ เราจะถักโซ่สาม พลิกงานกลับ หมุนงานนะคะ เราจะถักจากหัวไหล่ลงหาดอกแล้วนะคะ ทางด้านผิดทีนี้ เราจะ F ลงใน V ตัวแรก ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ F ลงใน V ตัวถัดไป ในแถวนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่โซ่ห้า แล้วก็ F ลงใน V แค่นั้นเองค่ะ ถักไปนะคะ จนถึง V ตัวสุดท้าย